รูเบน อโมริมพูดถึงไทเลอร์ เฟดริกสันและแฮร์รี่ อามาสเอาไว้หลังจบเกมที่แพ้กับวูล์ฟแฮมป์ตันคาบ้านว่าสิ่งที่ผมรู้สึกได้ในวันนี้ก็คือพวกเขาสมควรได้รับความทรงจำที่ดีกว่านี้จากเกมแรกของพวกเขาไทเลอร์เล่นได้ดีมากอามาสก็เช่นกันและพวกเขาสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้เพราะเราเป็นทีมที่ดีกว่าเราเล่นได้ดีสร้างโอกาสได้แต่สุดท้ายด้วยโอกาสเพียงครั้งเดียวของคู่แข่งและพวกเขาก็ทำประตูได้ความทรงจำเหล่านี้ไม่ได้ดีที่สุดสำหรับเด็กๆเหล่านี้แต่พวกเขาเล่นได้ดีจริงๆส่วนทางด้านคริสเตียน เอริกเซนบอกว่าผมมีความสุขกับพวกเขาทั้งสองคนแน่นอนว่าแฮร์รี่ได้ลงเล่นไปบ้างแล้วแต่ไทเลอร์เพิ่งได้ประเดิมสนามในวันนี้เขาเข้ามาฝึกซ้อมกับเราหลายครั้งและทำผลงานได้ดีในวันนี้เขาเป็นเด็กที่ฉลาดพวกเขาทั้งคู่ทำงานหนักมากและได้รับโอกาสในทีมผมคิดว่าพวกเขาทั้งคู่สามารถภูมิใจกับสิ่งที่พวกเขาทำในวันนี้ได้ผมคิดว่าพวกเขาดูผ่อนคลายมากและการได้เล่นกับพวกเขาถือเป็นเรื่องสนุกผมหวังว่าพวกเขาจะสนุกกับมันและเก็บความทรงจำนี้เอาไว้แม้ว่าเราจะแพ้เกมก็ตามแต่สำหรับการพัฒนาตัวเองพวกเขาควรภูมิใจมากๆนอกจากนี้ก็จะมีนักข่าวอย่างลอรี่วิทเวลจากเดเลติกที่ได้ทวีตข้อความถึงเด็กสองคนนี้เอาไว้ว่าแฮร์รี่อามาสดูมีความมั่นใจมากเขามีช่วงเวลาที่ดีในการโชว์ทักษะเพื่อแก้ไขสถานการณ์ออกมาส่วนไทเลอร์เฟดริกสันก็เปิดตัวได้อย่างยอดเยี่ยมในขณะที่ไซมอนสโตนจากทาง บี บี ซี ทวีตข้อความเอาไว้ว่าประทับใจกับฟอร์มของอามาสในวันนี้มากนี่เป็นการเน้นย้ำว่าเขาควรได้รับโอกาสต่อจากนี้ไปยาวๆเมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีแนวรับฝั่งซ้ายส่วนนักข่าวท้องถิ่นอย่างซามูเอล ลัคเฮิร์ตจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวทวีตว่าสัญญาณทั้งหมดในเกมนี้บ่งชี้ว่าแฮร์รี่อามาสสามารถแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งวิงแบ็กฝั่งซ้ายกับแพทริกดอกูในฤดูกาลหน้าได้เขามีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาและมีทักษะที่ยอดเยี่ยมก็ทำได้ดีทุกครั้งเมื่อได้โอกาสลงเล่นในทีมชุดใหญ่ทั้งในช่วงปรีซีซั่นและเกมการแข่งขันอย่างเป็นทางการเขาควรจะได้ลงเล่นนัดแรกในเดือนสิงหาคมนั่นคือในช่วงเปิดฤดูกาลหน้าจากข้อความทั้งหมดด้านบนนี้น่าจะพอจำกัดความได้ว่าเกมล่าสุดที่แม้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะจบด้วยความพ่ายแพ้คาบ้านต่อวูล์ฟแฮมป์ตันไปด้วยสกอร์ศูนย์ต่อหนึ่งแต่มันก็ยังไม่สามารถลบเลือนฟอร์มการเล่นดีๆและความน่าประทับใจของสองเด็กดาวรุ่งจากอะคาเดมี่อย่างไทเลอร์เฟดริกสันและแฮร์รี่อามาสที่ได้สตาร์ตตัวจริงในเกมเมื่อคืนนี้ไปได้ซึ่งแน่นอนว่าการสร้างความประทับใจคือประตูบานแรกของความสำเร็จจากผลลัพธ์ในการทำงานหนักจนนำมาสู่โอกาสได้แสดงเพื่อพิสูจน์ผลงานในสนามกับทีมชุดใหญ่แต่ที่เหลือต่อจากนี้ก็คือเรื่องของการรักษาฟอร์มการเล่นที่น่าประทับใจนี้ให้คงอยู่ต่อเนื่องไปตลอดไม่สวิงขึ้นขึ้นลงลงไปมาจนเอาแน่เอานอนไว้วางใจอะไรไม่ได้เพราะที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีผู้เล่นดาวรุ่งมากมายถูกผลักดันขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่พร้อมสร้างความประทับใจให้กับโค้ชรวมถึงแฟนบอลและผู้คนอีกมากมายแต่สุดท้ายเมื่อต้องยืนระยะพิสูจน์ตัวเองกับการได้ชื่อว่าเป็นผู้เล่นของทีมชุดใหญ่หรือตัวความหวังพวกเขาเหล่านั้นกลับไม่สามารถคว้ามันไว้ได้ก่อนจะค่อยๆระหกระเหินเล่ร่อนกันไปตามเส้นทางของตัวเองซึ่งอย่าว่าถึงดาวรุ่งที่ไหนไกลเลยครับเอาแค่ในทีมชุดใหญ่ณปัจจุบันนี้กับดาวเด่นในอะคาเดมี่ที่ถูกดันขึ้นมาอย่างอเลฮันโด กานาโชก็ยังหาความคงเส้นคงวาไม่เจอพัฒนาการในการตัดสินใจสุดท้ายไม่เฉียบขาดและได้แต่หวังลุ้นกันไปว่านี่จะเป็นผู้เล่นความหวังของทีมได้จริงๆเสียที
ตัดสลับกลับมาที่ไทเลอร์เฟเดริกสันและแฮร์รี่อามาสเกมเมื่อคืนนี้ที่ทั้งคู่ได้ลงสนามต้องยอมรับกันตามตรงว่ามันเป็นเกมที่แฟนบอลปีศาจแดงต่างก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเลยครับกับเด็กสองคนนี้เพียงแค่อยากเห็นพวกเขาได้โอกาสลงสนามบ้างก็แค่นั้นเพื่ออย่างน้อยแฟนบอลอย่างเราก็จะได้รู้กันว่าภายในสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณเวลานี้มีนักเตะดาวรุ่งคนไหนที่สามารถพึ่งพาพอจะเป็นที่ผ่อนหนักให้เป็นเบาของบอร์ดบริหารและรูเบนอโมริมในการลงตลาดได้บ้างแต่สิ่งที่เฟเดริกสันและอามาสแสดงออกมาถือเป็นฟอร์มการเล่นที่น่าชื่นชมมากๆแม้จะรู้อยู่เต็มอกว่าเป็นเกมที่ไม่ได้มีความหมายอะไรสำหรับทั้งสองทีมแต่การได้เห็นเด็กๆดาวรุ่งก้าวขึ้นมาทำผลงานให้กับทีมชุดใหญ่ในฐานะ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงต่อหน้าต่อตาแฟนบอลในสนามโอลด์แทฟฟอร์ดพร้อมต้องรับมือกับคู่ต่อสู้ที่อาจไม่ใช่จากสโมสรที่ยิ่งใหญ่ในยุโรปแต่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งทีมที่แข็งแกร่งในศึกพรีเมียร์ลีกและต้องเล่นท่ามกลางสถานการณ์ทีมที่ไม่ได้มีบรรยากาศแวดล้อมใดๆเลยที่เหมาะกับการจะให้โอกาสดาวรุ่งมาแสดงผลงานแต่สองลูกหม้อจากอะคาเดมี่ปีศาจแดงก็ยังสามารถโชว์ฟอร์มเปล่งประกายออกมาจนได้รับคำชมจากบรรดาสื่อแฟนบอลเฮดโค้ชรวมถึงรุ่นพี่ในทีมมากมายสำหรับแฮร์รี่อามาสจริงอยู่ที่นี่ไม่ใช่การเล่นให้กับทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรกเพราะย้อนกลับไปในสมัยที่เอริกเทนฮากยังเป็นผู้จัดการทีมปีศาจแดงอยู่เขาเคยดันแฮร์รี่อามาสขึ้นมาแนะนำให้กับแฟนบอลปีศาจแดงได้รู้จักกันบ้างแล้วเพียงแต่นั่นก็เป็นเพียงแค่เกมอุ่นเครื่องเท่านั้นพอถึงเกมอย่างเป็นทางการกลายเป็นว่าเทนฮากก็ไม่ได้เลือกใช้งานหรือให้โอกาสแฮร์รี่อามาสได้พิสูจน์ตัวเองบ้างเลยและมันก็เป็นเช่นนี้มาตั้งแต่ซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม จนล่วงเลยเข้ามาสู่ปี สองพันยี่สิบสี่ ผ่านยุคสมัยกุนซือมาเป็นรูเบนอโมริมและก้าวเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบห้า แล้วถึงเพิ่งได้เริ่มเห็นแฮร์รี่อามาสได้โอกาสขึ้นมามีบทบาทมากขึ้นเพราะรูเบนอโมริมไม่ได้ให้อามาสเป็นแค่ตัวสำรองนั่งแช่อยู่บนม้านั่งจนจบเกมแล้วก็ส่งกลับไปเล่นทีมชุดเล็กตามเดิมซึ่งจริงอยู่ที่มันอาจจะมีช่วงเวลาแบบนั้นแต่ที่สุดแล้วเมื่อเวลาและสถานการณ์พร้อมรูเบนอโมริมก็เลือกที่จะให้โอกาสอามาสได้พิสูจน์ตัวเองแบบจริงจังในฐานะผู้เล่นชุดใหญ่สักทีและกับเกมเมื่อคืนนี้แม้เดิมพันอาจไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรมากมายแต่กับการต้องลงเล่นในฐานะตัวจริงให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันก็ถือเป็นครั้งแรกที่เจ้าตัวต้องรับผิดชอบกับบทบาทตำแหน่งการเล่นตรงนี้เพื่อแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเขาพร้อมแล้วกับโอกาสที่ทีมโค้ชไว้วางใจและเพื่อเป็นอนาคตให้กับสโมสรแห่งนี้ซึ่งเกมเมื่อคืนนี้แฮร์รี่อามาสในวัย สิบแปด ปีทำผลงานได้น่าประทับใจมากๆนะครับทั้งการรับมือสถานการณ์ดวลหนึ่งต่อหนึ่งกับคู่ต่อสู้การคอยรับผิดชอบพื้นที่เพื่อสนับสนุนเกมรุกและเกมรับแถมยังมีช็อตสวยๆเรียกเสียงเฮได้อีกและมีการตัดสินใจเพื่อแก้ไขสถานการณ์ตรงหน้าได้ดีส่วนช็อตการเติมเกมขึ้นไปก็ถือว่าทำได้ดีตามคุณลักษณะของแบ็คชอบเกมบุกคือมักจะวิ่งขึ้นไปเพื่อเป็นทางเลือกให้กับเพื่อนได้จ่ายบอลหรืออาจเป็นตัวหลอกจากด้านกว้างให้และเมื่อได้บอลบริเวณสุดเส้นคู่ต่อสู้ก็เลือกจะเปิดเข้าไปในพื้นที่อันตรายของคู่แข่งซึ่งมีน้ำหนักทิศทางที่ได้ลุ้นด้วยเพียงแต่ด้วยความที่ธรรมชาติกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยุคนี้ไม่ได้สนิทกับการหาพื้นที่จบสกอร์ให้กับตัวเองเลยทำให้ลูกเปิดดีๆบางทีก็กลายเป็นเปิดไปตกในจุดอับกันซะอย่างนั้นนอกเหนือจากนี้ในด้านสถิติตัวเลขจากเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาโดย StatMenDev แฮร์รี่อามาสสามารถแย่งบอลคืนกลับมาได้ทั้งหมด เจ็ด ครั้ง ซึ่งมากที่สุดในทีมปีศาจแดงที่ทำกันได้ โดยมีตัวเลขการจ่ายบอลแม่นยำอยู่ที่ แปดสิบเก้
sioeเก้าเปอร์เซ็นต์ ชนะการดวล เก้า จาก สิบสาม ครั้ง จ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้าย สี่ ครั้ง ชนะการเข้าปะทะ สอง จากทั้งหมด สาม ครั้ง ส่วนอีกหนึ่งดาวรุ่งอย่างไทเลอร์เฟดริกสันเด็กหนุ่มวัย ยี่สิบ ปีรายนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นการตัดสายสะดือสู่ทีมชุดใหญ่ครั้งแรกอย่างเต็มตัวครับแม้จะเป็นผู้เล่นที่รูเบนอโมริมเรียกมาซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่สักพักแล้วแต่ก็ไม่เคยได้มีโอกาสสัมผัสเกมอย่างเป็นทางการเลยจนกระทั่งเกมเมื่อคืนนี้กับวูล์ฟแฮมป์ตันที่เจ้าตัวได้โอกาสประเดิมสนามครั้งแรกแถมมันยังมาในฐานะหนึ่งในสามเซนเตอร์ตัวจริงท่ามกลางคนดูในสนามโอลด์แทฟฟอร์ดกว่า เจ็ดหมื่นสามพัน คนครับซึ่งมันก็น่าประทับใจอย่างมากที่เฟดริกสันสามารถรับมือกับทั้งบรรยากาศโดยรอบคู่แข่งที่เผชิญอยู่ตรงหน้าและความกดดันที่อยู่ภายในจิตใจสิ่งที่เด็กคนนี้แสดงออกมาคือความสงบนิ่งและมีความมั่นคงอย่างยิ่งที่จะจดจ่อกับแค่เกมตรงหน้าพร้อมเจอกับบททดสอบในเกมอยู่หลายต่อหลายครั้งทั้งการช่วยซ้อนจังหวะสุดท้ายให้รุ่นพี่อย่างวิกตอร์ลินเดเลิฟการต้องออกจากตำแหน่งตัวเองเพื่อเดินขึ้นไปช่วยซ้อนพื้นที่ของแฮร์รี่อามาสรวมถึงการต้องรับมือกับสถานการณ์การดวลกับคู่แข่งซึ่งต่างๆเหล่านี้ไทเลอร์เฟดริกสันสามารถรับมือกับมันได้เป็นอย่างดีพร้อมแสดงให้แฟนบอลในสนามและทางบ้านได้เห็นกันว่าเขาเป็นผู้เล่นเกมรับที่มีความสงบสมาธิในการอ่านเกมดีมีไหวพริบในการตัดสินใจเอาตัวรอดแถมยังเพียบพร้อมด้วยความแข็งแกร่งและความเร็วที่ไม่ได้น่าเกลียดเพราะมีช็อตที่สามารถดักบอลได้แล้วพาบอลทะลวงเกมฝั่งซ้ายขึ้นมาเองเลยก่อนจะคลายบอลต่อให้เพื่อนไปเล่นเกมรุกและมีทีเด็ดลูกวางยาวให้กานาโชได้จังหวะไปสร้างเกมรุกต่ออีกต่างหากโดยถึงแม้ฤดูกาลนี้เฟดริกสันจะพลาดเกมกับทีมชุดอะคาเดมี่ไปพอสมควรเหตุเพราะปัญหาอาการบาดเจ็บซึ่งแน่นอนว่าเจ้าตัวก็ไม่ได้พอใจกับจุดนี้แต่กับการประเดิมสนามอย่างเป็นทางการในฐานะผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดใหญ่ไทเลอร์เฟดริกสันสามารถภูมิใจและมีความสุขกับมันได้เลยตามที่รูเบนอโมริมเฮดโค้ชและรุ่นพี่อย่างคริสเตียนเอริกเซนกล่าวเอาไว้ในข้างต้นโดยที่หลังจบเกมเจ้าตัวอาจจะมีอาการตะคริวบ้างเล็กน้อยแต่สุดท้ายก็สามารถยืนได้จนจบ เก้าสิบ นาทีพร้อมเสียงปรบมือชื่นชมจากในสนามครับส่วนสถิติในเกมเมื่อคืนนี้จาก StatManDev ถูกระบุว่าไทเลอร์เฟดริกสันคือผู้เล่นคนเดียวในสนามที่สามารถเอาชนะการดวลได้ทั้งหมด สิบสอง ครั้งจากความพยายามทั้งหมด สิบห้า ครั้งส่วนตัวเลขอื่นๆนอกจากนี้คือการวางบอลยาวแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จ่ายบอลแม่นยำ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ จ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายไป เจ็ด ครั้งชนะการเข้าปะทะ สี่ ครั้งและไม่มีการทำฟาวล์คู่แข่งเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับนี่คือการประเดิมสนามครั้งแรกในทีมชุดใหญ่ปีศาจแดงในฐานะเกมอย่างเป็นทางการของไทเลอร์เฟดริกสันและหลังจากนี้หากรูเบนอโมริมต้องการทางเลือกในการใช้งานสำหรับตำแหน่งปราการหลัง สาม คนเชื่อว่าชื่อของไทเลอร์เฟดริกสันจะไม่ตกสำรวจไปอย่างแน่นอนเพราะเด็กคนนี้ได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่าเขาพร้อมและมีดีอะไรบ้างที่จะก้าวขึ้นมาตอบสนองความต้องการให้กับทีมที่เหลือจากนี้ก็คงเป็นเรื่องของการรักษาความสม่ำเสมอและพัฒนาฟอร์มการเล่นให้มันต่อเนื่องก้าวหน้าขึ้นไปนั่นแหละครับอย่างที่เราบอกตอนต้นว่าตอนนี้ทั้งแฮร์รี่อามาสและไทเลอร์เฟดริกสันต่างก็ก้าวขึ้นมาสร้างความประทับใจได้แล้วงานต่อไปของพวกเขาคือมุ่งมั่นทำงานหนักให้เต็มที่ในการรักษาความสม่ำเสมอเพื่อที่เมื่อโอกาสถูกโยนมาถึงพวกเขาทั้งคู่จะได้พร้อมคว้ามันเอาไว้ซึ่งเอาจริงๆไม่ใช่แค่สองคนนี้หรอกครับเพราะปัจจุบันนี้ในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังมีชื่อดาวรุ่งอีกเพียบที่รอการพัฒนาเป็นแข้งระดับสูงหรือตัวความหวังให้กับทีมเพราะยังมีทั้งไอเดนเฮฟเวนโทบี้คอลลิเยอร์ชิโดโอบีไม่เว้นแม้กระทั่งคอบบี้เมนูอเลฮันโดกานาโช
รวมถึงเลนี่โยโรและแพทริกดอกู ที่ต่างก็ต้องทำงานหนักในสนามซ้อม และพัฒนาศักยภาพที่ตัวเองมีต่อไป เพื่อวันหนึ่ง พวกเขาจะได้สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงได้อย่างถาวร มารอดูการเติบโตของเด็กๆเหล่านี้กันครับ แล้วเพื่อนๆชาวแฟนบอลเมื่อฟังมาถึงตรงนี้ คิดเห็นอย่างไรกับฟอร์มของแฮร์รี่อามาสและไทเลอร์เฟเดริกสันก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้เลยครับ